สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการ All About OAP ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะที่สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติค่ะ มีการจัดกิจกรรมฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรนะคะ บริการด้วยใจทำอะไรก็สำเร็จรุ่นที่ 4 แล้วค่ะ ในวันที่ 8-10 กันยายน 2563 นะคะ ซึ่ง 2 วันแรกค่ะ ก็คือวันที่ 8 และ 9 นะคะ จะจัดกิจกรรมที่สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติส่วนวันที่ 10 ค่ะ เราจะไปศึกษาดูงานกันที่กรมการขนส่งทางบก บรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ มาเลย
ขนส่งทางบก ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของสำนักงาน ปรมาณูเพื่อสันติทุกท่าน
สำหรับหลักสูตรบริการด้วยใจทำอะไรก็สำเร็จก็เป็นหลักสูตรที่ดีนะครับได้พัฒนาศักยภาพและบุคลิกภาพของตัวเองและเพื่อนๆพี่น้องของปสด้วยกัน และการได้ไปอบรมดูงานของกรมการขนส่งทางบก ก็พบเจอแต่สิ่งดีๆ แล้วเราจะเอามานำปรับใช้กับที่ทำงานของเราครับ
สำหรับโครงการบริการด้วยใจทำอะไรก็สำเร็จนะคะ สิ่งที่ได้รับจากโครงการนี้ก็คือการที่เราจะสามารถนำการบริการทำอะไรด้วยใจเนี่ยไปปรับใช้กับการทำงาน แล้วก็กับปรับใช้กับประชาชนหรือบุคคลภายนอกที่อยู่ภายนอกสำนักงานได้ค่ะ
สำหรับการฝึกอบรมในครั้งนี้นะคะ ก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของหลักการบริการ ได้พัฒนาศักยภาพรวมถึงบุคลิกภาพของเรา แล้วก็ทำให้ได้รู้จักเพื่อนๆปสมากขึ้นด้วยค่ะ
และทั้งหมดนะคะก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะของการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรบริการด้วยใจทำอะไรก็สำเร็จรุ่นที่ 4 ค่ะ ซึ่งผู้เข้าร่วมอบรมนะคะ ก็จะได้รับความสนุกสนานค่ะ ความรู้นะคะในเรื่องของการบริการ รวมถึงเรื่องของการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และความรับผิดชอบต่องานนะคะ ในหน้าที่ที่จะต้องมีการบริการต่อประชาชนและผู้มารับบริการนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่กับรายการ All About OAP ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ